หลังจากเปิดฤดูกาลศึกลูกหนังแดนปลาดิบปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันไปแล้ว KARSAMKHA จะมาย้ำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ ยี่สิบ ทีมที่โลดแล่นอยู่บนลีกสูงสุดแดนปลาดิบกันบ้าง เริ่มจากทีมขวัญใจทีมงานก่อนเลยค่ะ และทีมนั้นก็คือโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ยอดทีมดังแห่งเมืองโยโกฮาม่า ด้วยการที่มีตัวหลักเป็นนักเตะไทยอย่างเท้าซ้ายปีศาจโกอุ้มธีราทรบุญมาทัน เลยต้องขอลัดคิวก่อนเลยค่ะสโมสรโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส เดิมทีใช้ชื่อว่านิสสันมอเตอร์ ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ในนามของบริษัทนิสสันมอเตอร์ หลังจากนั้นก็ได้ไต่ระดับจากลีกภูมิภาคกลายมาเป็นมหาอำนาจแห่งวงการฟุตบอลญี่ปุ่น ที่กวาดแชมป์ระดับชาติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และหลังจากเปลี่ยนชื่อมาเป็นโยโกฮาม่ามารินอส โดยใช้คำว่ามารินอส แปลว่ากาลาสีหรือทหารเรือ ซึ่งมาจากการที่เมืองโยโกฮาม่าเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น โยโกฮาม่ามารินอส เป็นสโมสรแรกที่เข้าเจลีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สามารถคว้าถ้วย Emperor Cup เป็นรางวัลแรกในระดับสโมสรอาชีพ และหลังจากนั้นอีก สาม ปี ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มารินอส ได้สัมผัสถ้วยแชมป์ลีกเป็นครั้งแรก ด้วยการเอาชนะเวอร์ดี้ คู่แข่งสำคัญที่เข้ามาเบียดล่าคะแนนกันในช่วงเลกสองได้สำเร็จค่ะ หลังจบฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สโมสรได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง เนื่องจากโยโกฮาม่าฟูเกลส์ คู่แข่งร่วมเมือง ได้ตัดสินใจมาร่วมทีม ทำให้มีการเปลี่ยนชื่อจากเดิม โยโกฮาม่ามารินอส เปลี่ยนเป็นโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ซึ่ง F ที่เติมตรงกลางนั้นมาจากฟูเกลส์ และใช้ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันทัพกะลาสีมีกุนซือชาวออสเตรเลีย อย่างอังเก้ปอสเตโคกู โดยระบบการเล่นของเขาจะใช้ สี่ สาม สาม เป็นพื้นฐาน โดยมีนักเตะสำคัญอย่างมาโกส จูเนียร์ จอมทัพชาวบราซิล ผนึกกำลังกับทาคุยะคิดะ กัปตันทีม ซึ่งเป็นนักเตะลูกหม้อของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน อีกทั้งยังมีนักเตะไทยอย่างโกอุ้มธีราทรบุญมาทัน ที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม และเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์เจลีก ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ค่ะ โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ใช้สนามนิสสันสเตเดียมเป็นสนามเหย้า ซึ่งสนามนี้มีความจุถึง เจ็ดหมื่นสองพัน ที่นั่ง และยังเคยถูกใช้เป็นสนามในการแข่งขันฟุตบอลโลกเมื่อปี สองพันสอง โดยในนัดชิงชนะเลิศที่ทีมชาติบราซิล ชนะทีมชาติเยอรมัน สองต่อศูนย์ แล้วคว้าแชมป์โลกนั้น ก็ดวลกันที่สนามนี้ค่ะ แฟนบอลท่านใดต้องการไปเชียร์โก๋อุ้มถึงสนามนิสสันสเตเดียมก็เดินทางได้สะดวกมากค่ะ เพราะเมืองโยโกฮาม่าอยู่ไม่ไกลจากโตเกียว โดยนั่งรถไฟจากโตเกียวเพียง สามสิบ นาที โดยรถไฟชินกันเซ็นจากโตเกียวไปลงที่สถานีชินโยโกฮาม่าและสามารถเดินจากสถานีไปยังสนามได้เลยสนามนิสสันสเตเดียมเป็นอีกหนึ่งสนามที่ใหญ่อลังการ และมีบรรยากาศการเชียร์ที่สนุกสุดมัน หากมีโอกาสอยากให้ไปตามเชียร์ธีราทรถึงขอบสนามสักครั้งค่ะ ใครที่วางแผนจะไปเที่ยวเมืองโยโกฮาม่า อยากชวนให้แวะมาชมสนามนิสสันสเตเดียม ถึงแม้ไม่มีบอลแข่งก็สามารถเข้าเยี่ยมชมสนามได้ โดยมีค่าใช้จ่ายในการเข้าเยี่ยมชมสนามค่ะ หรือถ้าอยากไปดูบอลแนะนำให้ไปก่อนการแข่งขันประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเพราะจะมีกิจกรรมให้เล่นบริเวณรอบสนาม รวมถึงได้ชมบรรยากาศก่อนการแข่งขันอีกด้วยค่ะ โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ถือเป็นอีกทีมที่ประสบความสำเร็จในเจลีก โดยคว้าแชมป์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นรายการฟุตบอลถ้วยอย่างเจลีกคัพหนึ่งสมัย และเอ็มเพอเรอร์คัพอีกสองสมัย อีกทั้งยังคว้าแชมป์เจลีกไปถึงสี่สมัยด้วยกัน และในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ มาติดตามกันว่าโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ทีมดังแห่งเมืองโยโกฮาม่า จะทำผลงานได้สุดยอดขนาดไหนค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากทราบข้อมูลของสโมสรใดเพิ่มเติม แนะนำกันมาได้ทางคอมเมนต์ด้านล่าง ใครมาก่อนจัดให้ก่อนเลยนะคะ ดูแล้วถ้าชอบใจและอยากให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ KARSAMKHAจะนำเสนอเรื่องราวนักเตะและสโมสรเจลีกมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก Empire Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire